ไม่สูงค่ะไม่สูงค่ะไม่สูงพี่น้องพวกค่ะน้องพี่น้องไทยพี่น้องไทยพวกค่ะ เข้ามาตัวงานประจำปีสะพานข้ามแม่น้ำคาที่เมืองกาญจนบุรีจังหวัดค่ะ นี่ค่ะ วันที่29วันที่29นี่จะมีนักร้องมีเท่งเขาตลกเขามานะขนาดเนาะ29วันที่30เงินถึงมาแทงถึงวันที่6ขนาดเนาะ อ๋อถึงวันที่5ถึงวันที่5ครับ โอ้มอไซค์ถังแก๊สโอ้ เมื่อนี่ก็เดินทางจากปังบ่อมาถึงที่เมืองกาญจนบุรีแล มันมีงานสะพานขนาดไหนก็เลยมาแอวที่งานสะพาน ข้ามแม่น้ำคา ที่เมืองกาญจนบุรีค่ะ มันเหนียวข้าวตอนกลางวันก่อนค่ะเนาะนี่ตอนกลางวัน เดี๋ยวตอนกลางคืนได้จะเลยมาอะไรมาแอวมาแอวเดี๋ยวหมูค่ะนี่อันนี้มาถ่ายตอนกลางวันมาถึงเพิ่งมาถึงเมืองกาญค่ะ แต่เร็วก็ชมวิวชมกันค่ะเนาะชมวิวบรรยากาศ ตามข้างๆที่ในชมกันค่ะ นี่ค่ะ มันจะมียาวเข้าข้างในบนกันเนาะ สะพานอันคำน้ำได้ เลยไปกับทางไกลเขา อันนี้ไปเขามาตัวในงานตามที่อันนี้ก่อนคันเนาะ ที่สะพานเนี่ยมวดีกาถึงกับถึงนะครับมันอะไรกับไกลนะครับ งานมันกว้างนะครับทั้งในมันจะคว้างเต็มกับสมมติ นี่เป็นขายของ ดูบรรยากาศข้างๆจ้องกันคันเนาะนี่มาตัวจ้องกันค่ะการอันนี้ยังเป็นตอนกลางวันดูแค่น่ะตอนกลางคืนนี่แค่ที่ คืนเหนือในเขาคนจะคืนนะครับมันเป็นข้างเนาะ โอ้ นี่ค่ะตัวงานจังหวัดค่ะ คนก็นำอยู่ค่ะเนาะกลางวันก็ได้ไปอยู่ มาค่ะมาตัวจังหวัดค่ะดูบรรยากาศ ตอนกลางวันดูในงานค่ะเนาะ ว่ามันติดกลางแค่ไหน ว่า งานสะพานประจำปี ข้ามแม่น้ำแควเมืองกาญจนบุรีค่ะ เมืองกาญจนบุรีเนี่ยมันจะเป็นเหมือนเป็นชายแดนกันเนาะมันก็จะอยู่ติดพม่านั่นขนาดเนาะ เป็นนี่เป็นจะเป็นเมืองกาญจนบุรีนี่จะอยู่ฝั่งตั้งตกขนาด ฝั่งตั้งตกมันจะติดเมืองมานเขาแต่เมืองมานจะติดทวายค่ะ มันจะติดตั้งทวาย ก็ลูกจากในนี้ไปเมืองมันก็บอกแก้วค่ะอินก็ถึงเมืองมันนะคะทวายข้ามไกลอีกหน่อยก็ถึงทวายครับเนี่ย มันจะอยู่ติดทางเมืองมันขนาดเนาะ เป็นตั้งตกค่ะทางนี้จะเป็นฝั่งตก เมืองการ ทั้งเมืองการนี่จะเป็นฝั่งตั้งตก ก็นี่ค่ะของกิน เต็มเลยฮะ ดูงานจังหวัดค่ะเนาะ เป็นงานคึกคักนะคะ ใครอยู่นั่นก็มาแอวอะไรค่ะเนาะเมืองกาญงานประจำปีอะ ยังเยี่ยมง่ายค่ะถึงวันที่5เดือนหนาวค่ะเนาะในวันที่28ก็อู้แทงหลายวันค่ะก่อนจะเยี่ยวค่ะมีกวนกวนค่ะ มาแอวจังหวัดค่ะตัวบรรยากาศ จังหวัดค่ะเนาะว่ามันกลางหรือว่าอู้ข้างในข้างกลางค่ะเลื่อนมาถึงหัวเช้ายังไปสุดง่ายๆฮะ นี่มีสภาสโค โอ้ นี่ฮะโอ้ ข้างในมีอย่างเด็กน้อย โอ้ กลาง ข้างในก็กาดทางหนึ่งข้างในกาดทางหนึ่งแก้วด้วยต้องมากันเนาะ ชมบรรยากาศ ตอนกลางวันงานสะพานแม่น้ำคำแม่น้ำแควเมืองกาญจนบุรีจังหวัดค่ะ ดูบรรยากาศแถวๆนี้ครับ
ไม้ละ5 บาทไม้ละ5 บาทเท่านั้น
โอ้มอเตอร์ไซค์ก็มีขาย
ลูกชิ้นหมูแท้จากนครปฐมเชิญท่านแวะเวียนมาลิ้มลองรสชาติลูกชิ้นหมูแท้มีคุณภาพลูกชิ้นหมูแท้ไม้ละ3
นี่ครับ
บาทน้ำจิ้มรสเด็ดอยู่